สวัสดีครับผมwinjaidee DIY ก็มีภารกิจที่จะต้องมาเปลี่ยนป้ายนะครับผมป้ายนี้ใช้มานานใช้จนซีดแล้ว แต่ไม่ขาดนะครับผมทำไมถึงไม่ขาดนะครับผมเพราะว่าเป็นงาน DIY ทำด้วยตนเองนะครับผมมาดูรูปแบบกันนะครับผมทำอย่างไรนะครับผมการใช้ป้ายจนซีดแล้วไม่ขาดนะครับผมไปดูรายละเอียดกันเลยฮะ มาดูรูปแบบของโครงเหล็กนะครับที่นำมาติดป้ายกันนะครับผมก็จะใช้วิธี ร้อยท่อนะครับร้อยท่อทั้งบนและ ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วก็ มายึดติดด้วย อ่าตัวนี้เขาเรียกว่า hanger นะครับ hanger มา ยึดติดกับท่อนะครับผมจะได้ ถอดท่อนะครับนี่ถอดท่อออกมา และก็นำท่อไปใส่ เข้ากับป้ายอันใหม่นะครับที่จะนำมาเปลี่ยนได้นะครับผม ทำทำไมนะครับผมป้ายนี้ถึงใช้ได้นานนะครับผมใช้จนซีด อ่าและป้ายไม่ขาดด้วยเพราะว่ามีตรงนี้ด้วยนะครับผมมีการเจาะช่องนะให้ลมผ่านได้เขาเรียกว่าการเจาะช่องหน้าต่างนะครับผมและการ ร้อยท่อนะครับผม ทั้งบนและล่างนะครับผมจะทำให้ ป้ายนะครับเวลาโดนลมนะครับจะไม่ขาดนะครับผมเดี๋ยวนำป้ายใหม่มาเปลี่ยนกันเลย เมื่อขันน็อตนะครับนี่ที่ hanger ยึดท่อเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับนี่ จะปรับความตึงของ ป้ายกันได้นะครับ การออกแบบการติดตั้งป้ายนะครับนี่แบบ DIY นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนป้ายนะครับผมเข้าไปใหม่ได้ด้วยตนเองนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ